นะสองห้าหกเจ็ด วันนี้เข้ามาตรวจสอบการลงแก่นของไม้หอมไม้กฤษณาที่ทำไว้ที่บริษัทส.กิจชัยนะครับ เมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว ว่าการลงแก่นมันลงแก่นได้เยอะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวเรามาดูเช็คกัน อันนี้คือจุดที่เราเจาะแล้วก็แขวนขวดฮอร์โมนกระตุ้นนะแล้วเราจะไล่ลงมาข้างล่างก่อนนะครับ ว่าแก่นมันเข้าข้างในลำต้นขนาดไหน
อืมลง
โอ้โหเป็นแก่น
เออ
สวยไหม
แข็งเลย
เออเออลง
ยอดไหม โอ้โห
หอมเลย
เออ
หอมมากเลยเด้อ
สุดจัง
หอมมากเลยเดี๋ยวลอง
อืม
ยอดเลยอ่ะ
ไล่ดูนะว่าจะลงไปถึงรากแล้วหรือยัง
อืม
นะอยู่อันนี้อยู่ประมาณแปดเดือนแล้วที่เราทำกระตุ้นไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไม่ต้องตัดเยอะหรอกกลัวจะล้าง
เออ อันนี้คือ
สวยแล้วแค่นี้มากไหมพี่
โอ้แสดงว่าลึกมาก
โอ้โหสวยมากเลย
อันนี้อยู่ลึกอ่าลึกลึกเราไม่ถอนแล้วกันนะเราไปอยู่ข้างบนไล่ดูข้างบนต่อ
เพราะถ้าลึกเกินเดี๋ยวไม่อยากถ่ายเดี๋ยวมันเสียของ
เออลึกเกินเดี๋ยวมันลง
ใช่ใช่นี่
โอ้โหหอมมากเลย
เห็นไหม
เออ
โอ้
เนี่ยพี่อีทเข้ามาดูใกล้ๆนะมา
ย
อืม
ดมมาดมดู
บายถ่ายดีๆไว้
แล้วพี่อีทลองกดดูว่ามันแข็งขนาดไหนนะเราเอา
อืม
อืม
เล็บจิกกดเลยเนี่ยเล็บจิกกดเลย
เออ
แต่ละจุดนะ
อืม
โอ้
เนื้อจะไม่มีการผุเลยเนื้อจะแข็งมาก
อืม
นะแข็งเป๊กเป็นแก่นดำๆแข็งๆเลยนะครับ
อืมกินออก
สุดยอดเลย
ออกเปลือกเลยนั่นน่ะ
เออแล้วกลิ่นออกมาถึงเปลือกแล้วฉีกเปลือกออกมาดูว่ากลิ่นอ่า
เห็นไหม
อืม
ฉีกเปลือกดูว่ามันดำขนาดไหน
อืมถ่ายเลยถ่าย
อันนี้คือเปลือกมันเนาะอันนี้คือเปลือก
อืม อืม
โอ้โห
มัน อันนี้คือเปลือกของมัน
อืมอืมอืม
อันนี้ที่มันลงแก่นข้างในในเนื้อ
อืม
เนื้อจะแข็งแห้งหอมมาก
อืม
อ่ะไล่ไปเรื่อยๆนะดูว่ามันจะสูงขึ้นไปถึงไหนละอืม
อืมสุดยอดนะนั่น
โอ้
โอ้
น่ะดูดิ
โห
โห
โอ้โห
โอ้โห
งามไหม
เฮ้ย
ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
แค่เปลือก นิดเดียว
เออ ถึงเปลือกเลย
ไม่ใช่ธรรมดาเลยเห็นไหม
อืม อืม
เออเอาไล่ไปอีกนะเราดูว่ามัน
อื มสุดยอด
เพื่อไปสูงขนาดไหนแล้ว
โอ้โห
ประมาณ แปดเดือน อันนี้ไล่มาถึงประมาณแปดเดือน
อะไรนะโอ้แล้ว
อือหือ
อืมอันนี้ประมาณแปดเดือนโอ้โหแล้วแก่นข้างในแบบเยอะมาก
อะไรนะ อะไรนะ เออ
โอ้โหพี่เอ๋ย
อืม แก่นมีเยอะมาก แก่นแข็งมาก เยอะมาก
ใช่ธรรมดาดูดิ
โอ้
อืม
งาม
โห
แก่นหนามากข้างใน
ไม่น่าไม่น่าตัดเยอะหรอกกลัวไอ้เชื้อราเข้าวะ
อืม
นะเอาอีกจุดหนึ่งนะอ่ะตอนนี้รออีกจุดหนึ่งอ่าว่า
ไม่หมายถึงไม่ต้องตัดหลายต้นอะ
เออว่ามันสูง
อืม
แค่ต้นสองต้นนี่ก็โอ้โห
ขนาดไหน โอ้มันลงแก่นดำไปเรื่อยๆเลย
สุดยอด โอ้โหดู
เออโอ้โหโอ้แค่นี้ก็รู้แล้วล่ะ
เห็นไหม โอ้โหแค่นี้ก็
เออโอ้ย
เออ
โอ้โหจับแล้วโอ้ย
<laughs>
หอมมากเลยด้วย
รู้แล้วล่ะ
ไม่อยากจะ
เออ
บรรยายแล้ว
เออ
โอ้แล้วแก่นหอมมากเลยด้วย
<laughs> เห็นไหม
เออ
สุดยอดไหมพี่
เออ หอม หอมมากเลย
โอ้
หอม
นะเอาแค่นี้ก่อนเนาะเออเอาได้ save ต้นไว้เออได้ได้ไม่มีเป็นเชื้อรานะครับอ่ะ
เอาดูนี่โอ้โห โอ้โห
อ่ะเราหยุดแค่นี้ก่อนอ่ะ